What do you like best?
We're going to start with the
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
And we're thinking living arrangement, so the dorms.
วันนี้ นกจะ
The dorms. That makes sense.
พามาทำ ปลานึ่งมะนาวนะคะ
For 300 points, it's D for dorms.
ใน สูตรของนกนะคะ เราจะทำน้ำซอสน้ำจิ้มก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนของนกก็คือ พริกขี้หนูนะคะ ผักชีหรือก้านผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียม มีน้ำตาลทรายนะ น้ำปลา มะนาว น้ำส้มสายชู ก็ผงชูรสตาม ชอบนะคะ แล้วก็จะใส่ส่วนผสมก็จะปั่น ของนกนี่ส่วนใหญ่จะใช้ น้ำปลา1ช้อนตวงนะคะ นกจะใช้ช้อนตวงอันนี้นะคะ1ช้อนตวง1ส่วน สมมุติว่า1ส่วนนะคะ แล้ว2ส่วนก็2ช้อนตวงนะคะ แล้วแต่มากแต่น้อย แล้วก็ น้ำมะนาวกับน้ำส้มสายชูนี่ คือจะ ก็ ทั้งสองอย่างก็ คือผสมใส่หมายถึงน้ำมะนาวอาจจะครึ่งช้อน น้ำส้มครึ่งช้อนเป็น1ส่วนนะคะ คือนกจะไม่ใช้น้ำมะนาวซะทีเดียวต้องใช้น้ำส้มสายชูด้วย เพราะว่ารสมันจะ คือมันจะได้รสชาติดีกว่าเราใช้น้ำส้มอย่างเดียว เอ้ยน้ำมะนาวอย่างเดียวนะคะ อันนี้สูตรของนกนะคะ เหมือนกับร้านที่เขาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปนะคะเขาก็จะไม่ใช้น้ำมะนาวอย่างเดียวนะคะเขาจะใช้น้ำส้มสายชูผสมไปด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนปลานะคะ ส่วนปลานกจะเตรียม นกจะนึ่งโดยการใส่กระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปนะ นกจะไม่นึ่ง ในซึ้งหรือที่นึ่งนะคะ นกจะ นึ่งใน กระทะน้ำร้อนนะคะ นกก็จะใส่ผักรองแล้วก็ เดี๋ยวนะคะ คือนกจะใช้ใบผักอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็โหระพานะคะ และก็นี่คือปลาที่นกจะใช้นะคะ ปลาซีแบสนะคะ แล้วก็มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ นกจะใช้ นกจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ ในปลานึ่งนะคะ นกจะใช้ ซีอิ๊วขาวนะคะ มันจะได้ไม่เค็มโดนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วนะคะ นกจะทำให้ดูนะคะ นกจะใส่ปลาลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาที่ครอบนะคะ นี่คือหน้าตาของน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วนะคะ อ๋อนกลืมบอกไปว่านกใส่เกลือหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วน้ำตาลเนี่ยบางคนเขาก็ใช้น้ำตาลปริ๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ เพื่อว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันจะข้นนะคะ มันจะทำให้เหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ แต่ของนก ไม่ได้ซื้อน้ำตาลปี๊บมาก็ใช้น้ำตาลทรายไปนะคะ แล้วก็ปลาก็เราก็กำลังจะเสร็จนะคะกำลังนึ่งเสร็จแล้ว นี่คือหน้าตาของปลานะคะ ปลานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะพร้อมรับประทานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เย็นนี้นะคะ อาหารของนกก็จะเป็น ปลานึ่ง มะนาว น้ำจิ้มซีฟู้ดเราใช้ได้กับซีฟู้ดทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้ดูนะคะ ก็ชิมไปแล้วก็อร่อยค่ะ แต่วันนี้ของนกก็คือสูตรนี้นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผักรองก็คือใช้ผักกาดขาวแล้วก็ ใบกะหล่ำปีนิดนึงนะคะ รสชาติมันจะได้รสของผักด้วยนะคะ มันจะหวานนะคะ แต่เราจะใส่น้ำน้อยนะคะ ไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่ติดก้นกระทะนะคะ เพราะเรานึ่ง ก็คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้อร่อยกับอาหารมื้อเย็นนะคะ รักทุกท่านค่ะ ถ้า love หมายถึงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย